สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ครับมากับความสวยงามของรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วหนึ่งคันครับเป็นรถ บี เอ็ม Series x7 นะครับก็เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในค่าย แล้วก็เป็นรถที่ใหญ่ที่สุดในค่ายด้วยนะฮะกับรถ BMW x7 นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวประกอบไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครที่เมื่อก่อนยังสั่งซื้อโดยการ pre-order เท่านั้น แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังสามารถนะฮะมีเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับกับรถ BMW x7 คันนี้นะครับมาทำอะไรที่ร้าน RPM แน่นอนครับมาทำการเคลือบแก้วนะครับคันนี้เลือกโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กไฟหน้าไฟท้ายนะครับทุกๆอย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เคลือบแก้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราพามาโชว์ความเงางามกันในห้องนะเพราะว่ารถสีขาวนะครับจะเห็นความเงาก็ต่อเมื่อตอนที่จอดอยู่ในที่จอดรถนะครับแต่ว่าถ้าออกแสงจัดๆจ้าๆเนี่ยมันจะสว่างไปหมดเลยจะมองไม่เห็นริ้วรายห้องนี้จะแสดงให้เห็นถึงว่ารถคันนี้หลังจากที่เคลือบแก้วไปแล้วสีขาวก็เงาได้สีเหลืองที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ผมเปิดไฟเพื่อให้เห็นความวาวของเมทัลลิกนะครับที่อยู่ในสีของเขานะฮะก็จะทำให้รถเนี่ยดูมีความหรูหรามากขึ้นอีกในขนาดที่รถล้อขนาดขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับล้อดูเหมือนจะเล็กนะฮะแต่คันนี้นะครับไซส์ขนาดที่ยี่สิบสองนิ้วนะครับล้อขนาดยี่สิบสองนิ้วของ บี เอ็ม Series x7 คันนี้นะครับเคลือบแก้วด้วยนะครับใช้เวลาในการทำที่ไม่มากนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานที่อยู่กับตัวล้อเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับกับน้ำยาเคลือบแก้วตัวนี้ตัวกระจกนะตัวกระจกก็เคลือบด้วยเช่นกันนะให้ความมั่นใจในขณะที่รถโดนฝนนะครับน้ำจะกลิ้งเป็นใบบอนนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกหนักก็ปัดน้ำฝนนะครับไม่ต้องปล่อยให้มันกลิ้งนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับระบบ อัตโนมัติอยู่แล้วฝนตกเขาก็จะปัดให้โดยที่เราไม่ต้องขอร้องเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นอกเหนือเสียจากข้างนอกแล้วจะมีข้างในนะข้างในห้องโดยสารนะฮะเคลือบแก้วด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยนะครับเคลือบแก้วสองชั้นนะครับชั้นแรกนะครับเป็น เอ็น วัน นะครับเป็นโครงสร้างเซรามิกทำให้สีผิวมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลทุกๆการเคลือบจะมีการอบอินฟราเรดในทุกๆครั้งนะครับเพื่อให้น้ำยามีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับใช้เวลาในการทำอยู่ที่สองวันนะครับสองวันเนี่ยแต่อายุการใช้งานอย่างน้อย สามถึงห้า ปีนะครับตัวผิวนะครับจะมีความหนาของน้ำยาเคลือบแก้วอยู่ที่ประมาณห้าสิบไมครอนนะฮะตัวสีรถเนี่ยจะเงางามและลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการใช้งานแบบปกติเลยสามารถใช้งานได้ทั่วไปเลยทีเดียวแล้วก็การดูแลรักษาของเรานะครับตลอดอายุของน้ำยานะครับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะฮะติดต่อสอบถามจองคิวอยากได้ความเงางามอย่างนี้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับรถ สีขาวก็เงาได้นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่หลายๆคนถามหากันเข้ามามากๆเลยว่าสำหรับรถสีขาวจะเงาได้หรือเปล่านะครับจะบอกได้เลยว่าเงามากๆนะครับตอนนี้นะครับ จอดในโรงจอดรถนะฮะรับรองว่าท่านเจ้าของรถจะไม่กล้าไปขี่เลยทีเดียว วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะขอลาท่านผู้ชมไปกับความสวยงามใหญ่ยาวขาวเงากันแต่เพียงเท่านี้นะครับกับรถ BMW Series x7 นะฮะเคลือบแก้ว Mega Shield Mega Ceramic Pro ครับ สวัสดีครับ